ฮิโรทากะ มิตะ มิดฟิลด์ตัวรุกตัวละครลับของสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ที่ลงสนามในฟุตบอลไทยลีกนัดแรกพบกับชลบุรี FC สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของชลบุรี FC ซึ่งก็น่าแปลกใจเหมือนกันที่นักเตะประสบการณ์สูงที่ลงสนามในเจลีก 300 กว่าเกมขึ้นเนี่ย ตัดสินใจเลือกมาเล่นให้กับสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC ฮิโรทากะ มิตะ เคยเล่นให้กับสโมสรวิสเซลโกเบในเวทีเจลีกถึง 47 นัด หลังจากนั้นเจ้าตัวก็เล่นให้กับ FC โตเกียวอีก 88 นัด แล้วก็ย้ายมาเล่นกับโยโกฮาม่า FC อีก 43 นัด หลังจากนั้นก็ย้ายไปเล่นลีกรองโปรตุเกสกับโอลิเฟรนเซ่ เรียกว่าประสบการณ์พกมาเต็มกระเป๋าเลย แต่เจ้าตัวย้ายมาบัญชาเกมในแดนกลางให้กับสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC และก็ดูเป็นจิ๊กซอว์ที่น่าจะลงตัวให้กับโค้ชระ อาจจะทำให้สวาทแคทไม่ต้องลุ้นเหนื่อยในซีซั่นนี้ก็เป็นไปได้จากการคุมเกมในแดนกลางของฮิโรทากะ มิตะนั่นเองครับ